สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐชยานิ่มสมุทรค่ะ ชื่อเล่นชื่อมะเฟือง ตอนนี้เรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าม .หก ค่ะ สายคำนวณ
นี่คณะภารกิจก็คือ
อักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐชยานิ่มสมุทรมะเฟืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อมะเฟืองค่ะ วันนี้เฟืองไม่ค่อยมีความสามารถที่มันออกมาเป็นเต้นรำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเฟืองเป็นคนชอบร้องเพลง ก็เลยเอาเพลงภาษาอังกฤษมาแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็ร้องจนจำคำศัพท์ยากๆบางตัวได้อะค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาร้องเพลงแบบแปลแบบเฟืองเองค่ะ ต้องพาฉันไปเดทฉันควรได้รับมันนะและอย่าหลงลืมช่อดอกไม้ในทุกวันครบรอบ เธอควรดูแลฉันดี ฉันจะเป็นเมียที่ดี ไปด้านของฉันซื้อของที่คุณต้องการ คุณต้องไปทำงานใช่ไหม ฉันเองก็ต้องไป และอย่ามาคิดว่ากลับไปมาจะเห็นฉันทำอาหาร ฉันไม่ได้ทำอาหาร แต่ฉันจะซื้อมาอ่าน Sing along with me ร้องเพลงไปด้วยกัน คุณควรจะรู้วิธีดูแลสุภาพสตรี ถึงบางทีฉันจะบ้าบ้าง บอกสิว่าไม่เป็นไร
สับยังไง
ก็ดูแล treat if dear future husband ถึงสามีในอนาคต is a few things นี่คือบางสิ่ง if you should know ที่คุณต้องรู้ you wanna be my one and only ก็คือหนึ่งเดียว คนแรกและคนเดียว in my life ในชีวิตของฉัน
อันนี้คือแต่งเอง
แปลค่ะ แปลเอง ไปเปิดดิกหาทีละคำแล้วก็มาแปลเป็นเพลง
เออทรงผมนี้มาได้ยังไงอะครับ
ค่ะอ๋อร้อนค่ะกะไว้ผมยาวแล้วแต่ว่าไม่รอดแล้วคือต้องรักษากฎระเบียบโรงเรียนด้วยก็เลยตัดติ่งหู
เห็นบอกว่าอยากเป็นไกด์เหรอ
ค่ะอยากเป็นไกด์ค่ะเออเป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็ชอบใช้ภาษาอังกฤษด้วย
ก็เลยอยากเรียนอักษรหรือเปล่า
ใช่ค่ะอยากเรียนอักษรอยากเรียนภาษาอังกฤษ
อักษรไม่มีแบบนี้นะ
ก็เป็นคนแรกไงพี่
ไม่คิดว่าเราเข้าไปมันจะดูแบบ
ไม่แตกหรอก แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปแบบเป็นอย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม ก็ต้องเรียบร้อยด้วย แต่ยังไงเราก็ยัง keep look อย่างนี้ไว้แบบเออเราเป็นคนนี้นะ
ออกจากห้องออดิชั่นแล้วรู้สึกไง
รู้สึกโล่งค่ะ
คิดว่าทำดีที่สุดยังเข้าไปเมื่อกี้
นั่งดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ยังปล่อยไม่หมด รู้สึกว่ามันกล้าๆกลัวๆเวลาเจอพี่ๆเขา ที่เนี่ยสวยทุกคนเลย คือหน้าเฟืองอะเข้ากับพวกเขาไม่ได้เลยอะโคตรแย่แต่แบบว่าเราก็ต้องสู้ ไม่สวยก็แปลกอะงานแปลกก็มา
แบบดูสวยหล่อเท่านั้นแล้วเฟืองแบบแม่เฟืองควรจะอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออแล้วแม่บอกว่า
แม่บอกว่าอืมก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องอยู่แหละค่ะอย่าลืมเข้าไปโหวตเฟืองนะคะคือเฟืองผันตัวแล้วค่ะเฟืองกลับมาทำอะไรเพื่อการศึกษาละอย่าลืมเลือกเฟืองนะคะเฟืองจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
นี่นี่